สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาทำการกรองน้ำมันพืชนะครับ น้ำมันเก่าน้ำมันพืชที่เราใช้แล้วนะครับ ก็อุปกรณ์ เครื่องกรองเราก็ DIY ทำขึ้นมาเองนะครับ ก็จะมีส่วนประกอบไปด้วยนะครับ1นะครับ ชั้นบนสุดก็จะเป็น ฟองน้ำเรานะครับ แล้วก็ชั้นที่2นะครับ ก็จะเป็นหินนะครับ หินกรวดนะครับ หินเป็นก้อนนะครับ แล้วก็ชั้นที่3นะครับ จะเป็นทรายละเอียดนะครับ แล้วก็ชั้นที่4ก็จะเป็น กองอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็สุดท้าย เจาะรูนะครับ เจาะรูตรงนี้นะครับ เจาะรูเพื่อให้น้ำมันพืชเราได้ไหลออกมานะครับ ก็น้ำมันพืชที่เราใช้แล้วนะครับ ก็จะดำแล้วก็มีเศษสิ่งสกปรกนะครับ หรือสิ่งที่เราทำการ ทอดแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นออกสีดำอย่างนี้นะครับ ก็จะมีเศษพวก กระเทียมนะครับ กระเทียมหอมหรือเศษ อาหารเรานะครับ ที่เราทอดนะครับ ก็ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ คือไม่สามารถนำกลับมาใช้บริโภคใหม่ได้นะครับ ก็คลิปนี้ผมก็จะทำการกรองเพื่อทำความสะอาดน้ำมันพืชนะครับเพื่อนๆจะสงสัย จะกรองเพื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวผม จะบอกท้ายคลิปนะครับ แล้วก็จะทำการกรอง น้ำมันเลยนะครับ ก็ ใช้ วิธีกรองกันง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้ว ก็มาดูความสะอาดของเขากันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ ทำการกรองแล้วนะครับ ก็จะช้าหน่อยนะครับ เพราะเป็นน้ำมันนะครับ ต้องใช้เวลารอนานหน่อยนะครับ นะครับ ดูสีน้ำมันหน่อย นี่นะครับ ก็ค่อยๆหยด ออกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เขา ทำการกรองเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการกรองน้ำมันนะครับ ก็ รู้สึกว่าสีเขาก็จะดีขึ้นมานะครับ จากที่ดำๆตอนนี้ก็จะออกสี เหลืองๆแล้วนะครับ ก็ กรองก็อย่างนี้นะครับ ก็จะมีเศษพวก อาหารเราที่เราทอดนะครับ ก็สีรู้สึกว่าจะดีขึ้นนะครับ ก็ไม่ดีขึ้นมากนะครับ ก็ เรากรอง เอาเศษ ที่ผสมอยู่กับน้ำมันออกนะครับ ก็จะเป็นการทำการ ที่กรองนะครับ ง่ายๆ DIY ด้วยตัวเองนะครับ ก็ กรองน้ำมันพืชตัวนี้นะครับ เราก็สามารถเอาไปกรองน้ำที่ ขุ่นหรือสกปรกได้นะครับ ก็จะออกมาแบบสะอาด น้ำใสกิ๊กเลยนะครับ ก็ผม เคยทำลงคลิปไว้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนอยากรู้ก็กดเข้าไปดูได้นะครับ นี่นะครับ เรากรองเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาดูสีของน้ำมันพืช เรานะครับ ก็สี รู้สึกว่าจะจางเยอะเลยนะครับ ก็เป็นน้ำมันพืชที่สะอาดอีกรอบนึงนะครับ แต่เราไม่นำมาบริโภคใหม่นะครับ ที่ผมบอกไว้ต้นคลิปนะครับว่า ผมจะกรองเอามาทำไมหรือเอามาเพื่ออะไรนะครับ คำตอบก็คือนะครับ ผมจะกรองเพื่อเอามาทำ ไบโอดีเซลนะครับ ใส่รถไถเดินตามเรานะครับ ก็ใช้น้ำมันพืชเก่านะครับ เราจะทำแบบบ้านๆนะครับ ก็ส่วนผสมนะครับก็จะมี น้ำมันดีเซลนะครับ1ส่วนนะครับ ต่อน้ำมันพืชเรานะครับน้ำมันพืชเก่าเรานะครับ10ส่วนนะครับ เราก็สามารถ นำไปใช้กับรถไถนาเดินตามนะครับ ถ้าปกตินะครับ เราก็ใช้ น้ำมันพืชอย่างเดียวก็ได้นะครับ เราไม่ต้องผสมน้ำมันดีเซลเลยก็ได้นะครับ แต่นี่คือเราจะ DIY น้ำมันพืชที่เราทิ้งแล้วเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ นี่ก็สีก็ ดีขึ้นนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถ ทำได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องทำไบโอดีเซลนะครับ แล้วก็ทำแบบ น้ำมันพืชเก่าเราแล้วเราเอามากรองนะครับ แล้วก็สามารถนำไปขายได้นะครับ ก็ราคาก็อยู่ประมาณปี๊บละ250 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไปหา ขายได้ตาม ปั๊มน้ำมันนะครับ น่าจะเป็นปั๊มน้ำมันบางจากหรืออะไรนะครับ ผม ไม่แน่ใจนะครับ เราก็จะมาทำการ ผสมเป็น ไบโอดีเซลกันนะครับ ก็จะเป็น น้ำมันดีเซลนะครับ น้ำมันดีเซลแล้วก็ น้ำมันพืชเก่าที่เราใช้แล้วเราเอาไปกรองครับเพื่อเอาสิ่งสกปรกออกนะครับเพื่อ เวลาเราไปใช้กับรถจะได้ไม่มีปัญหาหัวฉีดตันนะครับ ก็ส่วนผสมนะครับ ก็จะมีน้ำมันดีเซล1ส่วนนะครับ ต่อน้ำมันพืช10ส่วนนะครับก็อันนี้ก็ยังไม่ถึง10ส่วนนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับเราจะทำกันแบบง่ายๆบ้านๆนะครับ แต่ว่าใช้งานได้จริงนะครับ เราก็จะเทน้ำมันลงไปนะครับ ก็จะ เอาน้ำมันพืชมา เติมอีกนิดนึงนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ1ส่วนต่อ10ส่วนนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะเท น้ำมันดีเซลเราลงไปเลยนะครับ ไว้เป็นการทำน้ำมันไบโอดีเซลนะครับ นี่ครับแล้วก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากนะครับสำหรับ การทำไบโอดีเซลนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองจุดไฟดูนะครับว่าเขาจะติดไฟไหมนะครับ ที่เราผสม น้ำมันดีเซลลงไปก็เพื่อ ลดความหนืดของน้ำมันพืชเรานะครับ ก็น้ำมันพืชก็มีความหนืด มากกว่าน้ำมันดีเซลนะครับ ก็ปกติเราก็ไม่ต้องไปผสมน้ำมันดีเซลก็ได้นะครับก็สามารถใส่รถ เวลาฉุกเฉินได้นะครับ ไปเราไปดูการทดลองกันเลยนะครับ เราก็จะทำการทดลองนะครับเราจะเทใส่สำลีนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถทำได้กันทุกคนทุกบ้านนะครับก็เอาไว้ใช้ได้นะครับ นี่นะครับก็เป็นการติดไฟนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับถ้า เราจะใช้สำลีอย่างเดียวจุดเขาก็จะ ไหม้ไวครับสำลีนี้เราเป็นน้ำมันนะครับก็ต้อง ไหม้น้ำมันก่อนนะครับ ก็ดีกว่าเราจะเอาน้ำมันพืชเก่าไปทิ้งนะครับแล้วก็สามารถ DIY กลับมาใช้งานได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ